แล้วทุกวันนี้ลูกหลานโต๊ะลองพูดสิ ลองบอกอะไรกับลูกกับหลานสิฟังไหมไม่ต้องพูดหรอกอยู่ส่วนแก่ไป ผมเนี่ยนะเคยเจอกับนักเรียนถูกผมยึดโทรศัพท์ผมบอกว่าปิดเทอมเอามาเอาพี่น้องเชื่อเปล่ายังไม่ถึงวันศุกร์เลยมันให้แม่มันมาโรงเรียนแล้ว ให้แม่มาที่โรงเรียนแล้ว เสร็จเรียบร้อย ครู ฉันก็เข้าใจกฎแล้วนะแต่ลูกมันจะเอาให้ได้ เนี่ยพี่น้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เสร็จเรียบร้อยผมบอกคุณแม่ให้ไม่ได้ กฎกติกาไม่ให้ก็คือไม่ให้ลูกคุณทำผิดถูกยึดก็บอกแล้วว่าสิ้นปีมาเอาอาจารย์น่าขอฉันเถอะ พ่อแม่เป็นแบบเนี้ย สุดท้ายผมก็ไม่ให้ แม่ก็เดินตอกตอกตอก ลูกถามได้โทรศัพท์มาเปล่า แม่บอกไม่ได้ครูเขาไม่ให้ พี่น้องรู้ไหมว่า ลูกพูดกับแม่ว่ายังไง เนี่ย เวลาให้คนโง่ๆทำอะไรก็ออกมาเป็นแบบเนี้ยตลอดขอดูอานะอย่าให้เกิดแบบนี้เพราะนี่ คนที่ผมสอนด้วยซ้ำ คำพูดออกจากปากลูกถึงคนที่เป็นแม่เนี่ยพี่น้องแลกกับการด่าพ่อแม่ว่าเป็นคนโง่เพียงเพราะโทรศัพท์ มาจากไหนอ่ะเพราะพื้นฐานครอบครัวไม่เคยลำดับความ สำคัญการให้เกียรติเอียซานมันไม่เคยเกิดกับลูกเลย ว่าต้องทำดีล่ะมีอะไรบ้างล่ะที่เป็นความดีดีเฉพาะตอนจะเอาของเองหนูเนี่ยนะต้องอยากจะเอาโทรศัพท์เนี่ยเพราะครูเขาให้ส่งรายงานครูเขาต้องส่งเมลทางโทรศัพท์เวลาได้โทรศัพท์ไปแล้วพี่น้องมีกี่งานที่มันส่งผ่านโทรศัพท์ แล้วตอนจะเอานะพูดโอ้โหหวานจ่อยเลยกับพ่อกับแม่ เวลาได้แล้วเนี่ยเหมือนลูกจ้าง